เอาละครับได้เวลาที่เราจะมาลุ้นพร้อมกันนะฮะกับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งครับ
ครับผมเชื่อว่าในห้องส่งนี้ลุ้นกันทุกคนอย่างแน่นอนแต่คงจะไม่มีใครลุ้นเท่ากับพวกเขาเหล่านี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ7คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
และก็ต้องขอเชิญนะฮะผู้ที่ถือผลคะแนนนะฮะมาให้พวกเรานะฮะ Score Keeper ครับ
โอ้โห เห็นชุดเธอแล้วอยากเลี้ยงปลาหางนกยุงสักตัว
ยังไง <laughs> ทำไมอ่ะ
มันกลุยกลายนะเกิน
<laughs> นิดนึง
นิดหนึ่ง
คุณผู้ชมครับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4930และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับและวันนี้ผู้ที่ ได้มากที่สุดนะครับได้ไป28คะแนน
ว้าว
และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ กวางครับ
จากคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ใน2อันดับสุดท้ายครับวันนี้เธอได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมาเป็นอันดับที่1
อันดับที่2ค่อนข้าง ห่างเหมือนกันนะคุณแฟรงค์
ครับ
ได้ไป19คะแนนครับ และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ ซิลวี่ครับ ตามมาติดๆในอันดับที่3นะครับได้ไป16คะแนน ซึ่งก็ได้แก่ เขาก็คือ แอมครับ และก็ ไม่ห่างครับอันดับที่4ได้ไป14คะแนนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ น็อตครับ ตอนนี้เหลือ3คนนะครับ ตูมตาม แอปเปิ้ลและเนส อันดับที่5ได้ไป11คะแนน ซึ่งก็ได้แก่ ตูมตาม ตอนนี้ก็เหลือ แอปเปิล และเนสนะครับซึ่งมี1คนนะครับได้ไป8คะแนนและอีก1คนนะครับได้ไป4คะแนนนะครับซึ่งเป็นคะแนนที่น้อยที่สุดในวันนี้จาก100เสียงในห้องส่งนะครับและรายชื่อที่ผมจะประกาศคือรายชื่อของผู้ที่ได้อันดับที่6นะครับได้ไป8คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ เนสครับ นั่นหมายความว่านะครับ แอปเปิลคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดวันนี้นะครับได้ไป4คะแนนนะครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับเรานับเป็นเพียง 10% เท่านั้นนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผู้แข่งขันคนไหนได้ไปต่อส่งคะแนนคุณได้จนถึงวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นครับทั้งทาง SMS นะครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก พรุ่งนี้ผู้เข้าแข่งขัน1คนที่มีคะแนนน้อยที่สุด1คนจะไม่ได้ไปต่อกับเราเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เป็นผู้แข่งขันที่คุณชื่นชอบแล้วก็ส่งคะแนนเข้ามาเยอะๆครับผม
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่าวางใจนะ
ครับผมอย่าวางใจ
ไม่ว่าจะอยู่อันดับไหนก็แล้วแต่
ครับผมเพราะว่าคะแนนของร้อยเสียงในห้องส่งคิดเป็น
นะครับ
10% นะครับเรายังรอคะแนนจากคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่และเพื่อเป็นสิ่งประกอบในการตัดสินใจครับเราจะย้อนกลับไปดูผลงานของพวกเขากันอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลข3กวางมาในเพลงพลิกล็อก
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
หมายเลข4ซิลวี่มาในเพลงไม่มีใคร
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอย
หมายเลข5แอมมาในเพลงลืมไปไม่รักกัน
แต่มันลืมไปแต่มันเพลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
หมายเลข6นทมาในเพลงวิมานดิน
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล
หมายเลข7แอปเปิ้ลมาในเพลงแพ้ใจ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
หมายเลข8เนสมาในเพลงอย่าคิดมาก
เราเองก็คบกันมานาน มันก็นานนานพอจะรู้ดี ไม่เคยจะคิดอะไรกับใครเลยสักที
หมายเลข1ตูมตามมาในเพลงแผลในใจ
นี่หรือคือการตอบแทนของคน ที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้
อย่าลืมนะครับ รักใครชอบใคร ส่งคะแนนโหวตของคุณมาได้ทั้ง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก เรายังเปิดรับคะแนนจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นตราบใดที่ยังไม่ถึง 6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้ คะแนนของทุกคนสามารถพลิกผันได้ครับ และถ้าคุณอยากให้คนที่คุณรัก คนที่คุณเชียร์ได้ไปต่อส่งคะแนนของคุณเข้ามาทั้งทาง SMS และหมายเลขดอกจัน 4930 ก่อนวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้นี่โอ้โหเข้มข้นมากนะสำหรับการแข่งขัน แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าพลิกผันได้จริง ๆ นะ
ได้ตลอดเวลาครับ
ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของ The Star นะครับได้ทาง www.thestar.gmember.com นะครับแล้วก็สามารถส่งกำลังใจให้กับผู้แข่งขันทั้ง 7 คนได้นะครับที่ www.facebook.com/cokethailand ครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเซเลบของเราแล้วครับดีเจเจแหม่มครับ
ครับจาก Green Wave นะฮะและขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านของเราด้วยนะครับพี่โจพี่มาร์พี่เพชร
ขอบคุณครับขอบคุณวงฟิวเจอร์
ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และชมทางบ้านด้วยนะคร
ขอบคุณครัับรวมทั้งร้อยเสียงในห้องส่งด้วยครับ
บ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพรุ่งนี้ติดตามชมการประกาศผลผู้ที่ได้ไปต่อซึ่งจะมีเพียงแค่6คนเท่านั้น 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับผม
ใช่แล้วนะฮะและคืนนี้ตี 1นะครับสามารถชมเทปบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตพัทยา Music Festival กันได้นะครับเราจะได้เจอกับหนุ่มบี้นะฮะขึ้นเวทีระดับอินเตอร์นะฮะแล้วก็ตามด้วยศิลปินระดับอินเตอร์ก็คือเรนนั่นเองนะครับ
ครับผมแล้ววันพรุ่งนี้นะฮะนอกจากจะได้ชมการประกาศผลแล้วคุณจะได้พบกับแก้มเดอะสตา
พรุ่งนี้นะฮะกลับมาลุ้นพร้อมกัน
ร์
3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณใหม่ Clean and Clear Deep Action ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเมืองไทยประกันชีวิตผลิตภัณฑ์ Rejoice Toyota Vios น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยแบรนด์ซุปไก่สกัดและเครื่องดื่มโค้ก
ฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคน